ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน แต่ความตายนะเป็นของยั่งยืน สัตว์โลกทั้งหลายหรือว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ย เวลาเราเกิดมาแล้ว เราย่อมมีความตายเป็นที่สุด ไม่ช้าไม่เร็วก็ต้องตายเหมือนกันทุกคน ทุกคนที่เกิดมานั้นมีอายุขัยเหมือนกันทั้งสิ้น แต่การฆ่าตัวตายเนี่ยคือการตัดชีวิตตัวเองก่อนที่อายุขัยของเราจะสิ้นไป ฉะนั้นปกติแล้วมนุษย์ธรรมดาเนี่ย เวลาเราจะจวนตายเนาะหรือว่าถึงที่ตายเนี่ย ส่วนมากมักจะหาทุกวิถีทางทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเองนั้นมีชีวิตที่อยู่รอด แต่คนที่ฆ่าตัวตายเนี่ยมักตายด้วยอารมณ์ที่ไม่ปกติเหมือนคนทั่วไป เพราะอะไร เพราะว่าก่อนที่จะฆ่าตัวตายได้นั้นน่ะส่วนมากจะมีอารมณ์ที่เป็นโทสะคือความโกรธ ความโมโห ความเป็นอกุศลกรรม ความเศร้าหมองในจิตใจ ก็จึงสามารถที่จะกระทำเรียกว่าอัตตนิวิบาตกรรมต่อตนเองได้ และเมื่อเราตายด้วยอารมณ์อย่างนั้นแล้วเนี่ยส่วนมากก็จะมีทุคติเป็นที่ไป เพราะอารมณ์โกรธนั้นจะมีอารมณ์ใกล้เคียงกับอบายภูมิก็คือนรก ตายแล้วก็มีที่ไปเป็นนรก ไม่ได้ไปสุคติสักคนนะ ฉะนั้นกรรมเช่นนี้เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านทรงห้ามทำร้ายตนเองและผู้อื่น สิ่งใดก็ตามที่เราทำให้ตัวเองและผู้อื่นนั้นเดือดร้อนเนี่ยถือว่าเป็นบาปทั้งหมด แล้วบาปตัวนี้เนี่ยเมื่อไปสู่นรกภูมิแล้วก็ยากที่เราจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้อีกครั้ง ไปลงนรกก็ต้องไปเกิดเป็นเปรต เป็นอสุรกาย แล้วก็เกิดมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน และกว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยก็ที่สมบูรณ์ที่มีอวัยวะครบ 32 ก็ต้องใช้เวลาหลายภพหลายชาติ แล้วเกิดมาก็ต้องอาศัยอารมณ์จิตเดิมนะที่เคยมีโทสะเคยคิดฆ่าตัวตายเนี่ยก็จะมาคิดทำซ้ำๆในชาติที่เราเกิดเป็นมนุษย์อีกกว่าเราจะมีจิตใจที่ตั้งมั่นมั่นคง ปรารถนาไปสู่พระนิพพานได้นะต้องใช้เวลาหลายกัป เหมือนกัน ฉะนั้นแล้ว อยากจะให้เราเนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจทำสิ่งใดก็ตามกับตัวเองหรือว่าผู้อื่นเราต้องคิดให้รอบคอบ คิดให้ดีว่าเราทำไปแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจบปัญหาตรงนั้นได้ คนที่ยังมีชีวิตอยู่ข้างหลังเราก็ต้องรับความเดือดร้อนต่อ ส่วนตัวเราเองเนี่ยที่เป็นจิตออกไปเราเรียกว่าอธิสมณกายนะ ไม่ได้พ้นจากความทุกข์ตรงนี้ไปได้ ก็ต้องไปเสวย ทุคติใน นรกภูมิ อีกยิ่งทุกข์กว่าเดิมกว่าที่เราเป็นมนุษย์อีก ทุกปัญหาในโลกนี้มีทางออกเสมอ เพียงแค่เราทำจิตให้สงบ เมื่อจิตสงบแล้วเราก็จะเกิดปัญญาคิดพิจารณาแก้ไขปัญหาชีวิตของตัวเองได้ ขอฝากให้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่กำลังทุกข์กำลังเศร้าโศกถึงทางตันแล้วหาทางออกไม่ได้ว่า ธรรมะหรือการทำสมาธิเนี่ยให้จิตสงบเนี่ย จะทำให้เราเกิดปัญญาและคิดหาทางออกได้ทุกๆปัญหาเจริญพร